โยโย่สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กับ Xworld สำหรับ Xworld วันนี้ครับก็มีสิ่งที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับก็คือในการอัปเดตในเรื่องของ เอ ไอ ณช่วงนี้ก็คือ เอ ไอ ทุกคนก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการลงและก็แดงกันค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยมีความคิดนะครับว่าเอ้ยเราจะไปทางไหนดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดบอกเลยครับว่าแดงมากๆแต่ก็มีหลายๆอย่างนะครับเราจะมาร่วมวิเคราะห์กันวันนี้นะครับสำหรับตัว เอ ไอ ต่างๆและต้องบอกเลยครับว่าก็จะมีคำถามกับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเข้ามาเล่นในส่วนของ Xworld ใหม่นะครับผมต้องเท้าความกันก่อนว่า Xworld เนี่ยผมเล่นมาเข้าปีที่สองแล้วนะครับเล่นมาสองปีแล้วนะหารายได้กับ Xworld เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีหลายช่องทางในการหามากๆผมก็เลยแบบว่าจะมาไกด์นะครับกับมือใหม่นะว่าเราเนี่ยจะฝากเงินยังไงแล้วก็เข้าซื้อแล้วก็หาเหรียญอย่างไรนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเอาล่ะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยทุกๆครั้งนะครับผมก็จะพาเพื่อนนะไปใส่โค้ดอั่งเปานะครับวันนี้มีโค้ดอะไรบ้างนะครับเรากดเข้ามาโค้ดอั่งเปาครับ เราใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับปึ๊บอาก็จะเป็นโค้ดนี้นะทุกคนเรามาลุ้นกันครับขอหนึ่งร้อยขึ้นอุ๊ยหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับก็ถือว่าได้เยอะนะก็เพื่อนๆนะครับพยายามใส่เข้าไปนะก็จะเป็นเงินฟรีที่เพื่อนๆทุกคนจะได้รับจากตรงนี้นะครับของผมได้หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับก็อย่าลืมเนาะคอมเมนต์กันด้วยนะครับใครได้เท่าไร เอาละครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักๆกันก่อนนะครับผมเริ่มแรกนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะไปสอนมือใหม่ว่าหาเหรียญ World อย่างไรนะครับหลายๆคนถามมาว่านะครับเหรียญ World เนี่ยหาจากไหนและเราสามารถฟาร์มได้จากไหนอันดับที่หนึ่งครับเราจะสามารถฟาร์มได้หลักๆเลยจากตัว เอ ไอ ณปัจจุบันนะครับ เอ ไอ Agent นะครับต่างๆเนี่ยมีหลายตัวมากนะครับผมนี่เห็นไหม เยอะมากทุกคนก็หลายๆคนก็เข้ากันค่อนข้างเยอะนะครับอะคำถามแรกนะครับก็คือ Luffy นะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาเฮ้ยมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะหลังจากที่ก็ทำการพีกมาตั้งนานนะครับ ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่หนึ่งเดือนตัวเหรียญที่เปิดขึ้นมานะครับมันก็ก็จะไต่ตามขั้นบันไดนะการไต่ขั้นบันไดนะครับก็อธิบายสำหรับมือใหม่ด้วยมันก็คือการเปิดเหรียญใหม่นะครับซึ่งเปิดเหรียญใหม่แล้วมันได้รับความนิยมมากพอสมควรนะครับก็เลยทำการพีกนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยราคาเส้นพีกเนี่ยไปโอ้โฮ Luffy ถือว่าเป็นเหรียญที่พีกมากนะครับเพราะว่าหนึ่งคนขุดน้อยนะครับคนถือน้อยแล้วพอคนถือน้อยเนี่ยเขายัด level เข้าไปนะครับเขาก็จะได้รับเหรียญเยอะและทีนี้นะครับมันก็จะเป็นช่วงที่คนเนี่ยนะครับทำกำไรนะครับทำกำไรแล้วขายเพราะว่าช่วงที่คนยังไม่ขายเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้นะครับจุดพีกเนี่ย ตอนที่คนยังไม่ขายจุดนี้เนี่ยก็คือจุดที่เขากำลังตามทุนนะครับเขาก็จะเก็บสะสมเหรียญจนกว่านะครับจะมีแนวโน้มขาลงเขาก็ทำการขายเพื่อนๆต้องเข้าใจว่านะครับคนที่เขาซื้อแล้วทำกำไรเขาก็จะเริ่มขายมันก็จะเริ่มตกใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่ามันจะขึ้นอีกไหม มันจะขึ้นอีกก็ต่อเมื่อ ถ้านะครับผมเราเข้าไปที่ Community เราต้องเข้าไป Community นะเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ Community ก็คือ Telegram นะครับถ้ามีการ Buy back เข้ามาเนี่ยมันถึงจะขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ขาลงของคนที่เขาเนี่ยทำกำไรนะครับณช่วงแรกที่เขาซื้อขุดมือใหม่นะครับห้ามซื้อเข้าเป็นเด็ดขาดนะสำหรับมือใหม่นะครับคุณจะได้กำไรน้อยมากและตามทุนคืนยากมากสิ่งที่ผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เลยมือเก่าเนี่ยอาจจะรอ buy back นะครับรอ buy back ก็มีหลายตัวที่รอ buy back ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือที่จะ buy back ตลอดนะครับ จะมีช่วง buy back ตลอดก็คือ BitHero นะครับ BitHero เนี่ยลงมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับอ่าเหลือ สอง ณ ปัจจุบันนะครับช่วงนี้เนี่ยก็คือคนที่เขาได้กำไรเขาทำขายนะครับถ้าสมมุติว่ามือเก่านะครับสมมุติว่ามือเก่าเนี่ยจะเข้าตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับช่วงที่เหรียญลงเยอะๆนะครับมีโอกาสดีเพราะอะไรครับถ้ามีการซื้อ buy back เข้ามาเราจะได้กำไรเยอะเพราะเราเข้าซื้อด้วยราคาที่น้อยนะครับแล้วเก็บสะสมเหรียญนะครับเข้าซื้อราคาน้อยเก็บสะสมเหรียญเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะรอ buy back นะครับเราก็จะได้กำไรตรงนั้นแต่ว่า BitHero เนี่ยแนะนำนะครับผมอย่าเข้าเลยเพราะจำนวนคนเนี่ยเห็นไหมครับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คนก็คือคนเยอะมากนะครับผม pool มันเยอะจำนวนแบ่งรายได้เนี่ยมันเลยน้อยนะครับเวลาเราได้รับเหรียญเนี่ยมันเลยน้อยมากวิธีการดูเนี่ยมันก็ค่อนข้างหลายอย่างนะครับหลายองค์ประกอบเราต้องมีความรู้เรื่อง Crypto ด้วยนะครับเรื่องของหลักการ Supply Demand ด้วยนะตัวใหม่นะครับผมที่น่าสนใจณปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่สามตัวที่เปิดมาใหม่นะตรงนี้นะครับ Factory Mine เนี่ยได้ทำการเปิดอาทิตย์กว่าๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขาลงครับเพราะว่าคนที่เขาทำกำไรเนี่ยเขาทำกันไปแล้วนะครับและมันก็ buy back ลงใช่ไหมครับผมก็ยังไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับอีกตัวหนึ่งครับที่เพิ่งเปิดนะครับ Crypto อา Poyer นะครับผมตอนนี้เนี่ยคนกำลังเข้าซื้อนะครับก็ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะณปัจจุบันนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ ศูนย์ สี่ ตัวเขาก็จะแบ่ง pool เป็นรอบด้วยนะทุกคนเวลาเราซื้ออะนะครับผมเราต้องสังเกตรอบ pool นะครับเห็นไหมตามระยะเวลานะครับเขาจะปล่อยเป็น pool ด้วยอันนี้น่าสนใจเพราะว่าคนกำลังถืออยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนเองถ้าสมมติว่าเราจะซื้อใช่ไหมครับสำหรับมือใหม่นะเราก็ไปแปลงเหรียญ World เป็นเหรียญ Bill นะครับผมนี่นะเราก็ไปซื้อ World แบบนี้ครับอ่ะเราไปดูราคา World ครับน่าเข้าหรือเปล่าอันนี้ก็อีกปัจจัยหนึ่งนะอ่ะ World เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในกราฟขาลงอยู่นะครับอ่ะถ้าเราย้อนกลับไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ครับผมอ่ะยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะราคาตอนนี้ก็โอเคนะผมมองว่าถ้าเราจะซื้อเข้านะครับเพราะว่าเหรียญ World เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่มันไม่ได้พีคมากนะครับก็สามารถซื้อได้นะผมมียี่ ยี่สิบ ดอลใช่ไหมผมก็สามารถกดซื้อแบบนี้ได้ครับอาพอเราซื้อเหรียญ World เราก็ต้องมาเช็คด้วยนะครับว่าของเราเนี่ยมันมีคนขายให้เราหรือเปล่านะครับอ่าสำสำเร็จทั้งหมดนะครับผมอ่าได้มาแล้วได้มาแล้วได้ World มาแล้วนะครับผมก็เป็น สามร้อย สามสิบสี่ นะก็สามารถเข้าไปดู Agent เอ ไอ ได้นะถ้าเราจะซื้อนะครับอาแต่ก็ต้องเช็คเงื่อนไขต่างๆด้วยนะบางโทเค็นเนี่ยนะครับผมก็ไม่สามารถซื้อได้ถ้าเราไม่เช็คนะสมมุติว่าเราจะซื้อตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้แน่ใจนะเรามีสามร้อยเบอร์นะครับ pool ตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผมนี่นะอาเราก็สามารถซื้อได้เพราะว่าเราเข้ารอบที่หนึ่งนะครับ pool เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่และราคาเหรียญก็ค่อนข้างดีนะครับนี่เห็นไหมเราเริ่มขุดแล้วทุกคนเรียบร้อยมาแล้วนะครับผมนี่เราก็ขุดๆขุดได้เลยนะครับผมถ้ามาแล้วนะปุ๊บ นี่กดขุดได้เลยนะครับผมเห็นไหมคนที่จะได้กำไรก็คือคนที่ถือเท่านั้นนะครับเห็นไหมผมก็ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยผมได้วันละประมาณ ห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะครับอันนี้ก็คือถือว่าได้เยอะอยู่เพราะว่าผม level สองนะครับ level สองมันจะได้สองเท่านะครับจากการแบ่งนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักการมาครับเรามาดูในส่วนของวิธีการหา World นะครับอีกช่องทางช่องทางที่สองนะครับวิธีการหาเนี่ยเราเห็นตรงนี้ไหมครับการแชร์นะครับผมนี่การแชร์รายได้โดยการแชร์รายได้ตรงนี้นะครับก็คือเขาให้เราเอาเหรียญ Build ไปทำการแชร์ซึ่งเหรียญ Build เนี่ยเราได้ทุกวันอยู่แล้วหนึ่งก็คือได้จากการอ่ากดรับตรงนี้นะครับเครื่องหมายถูกเราก็จะได้เหรียญ Build แล้วก็ใส่โค้ดเห็นไหมครับสองก็คือได้จากกล่องนะครับผมเวลามัน drop มาแล้วเราก็มากดกล่องของตัวสัตว์เลี้ยงยิ่ง level เราสูงเท่าไรนะครับก็ยิ่งดีเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญ Build เนี่ยที่มันเยอะมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ไปพัฒนานะครับเหรียญ Build ของผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้มาและสามอ่าหนึ่งวันนะครับจะมีอยู่สาม quest ที่เราสามารถทำแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี ของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยแนะนำให้ไปทำด้วยนะครับเหรียญ Build ตรงนี้นะครับผมเหรียญ Build เราได้จากการหนึ่งก็คือร้านแอปครับผมที่เราสามารถเข้าไปเล่นเกมต่างๆครับแนะนำว่าให้เอาเกมที่มี Build สูงๆเราก็สังเกตเห็นเหรียญ Build ตรงนี้ไหมครับนี่ Mew Dark นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับภารกิจใหม่โอ๊ยมีโอ้โฮยี่สิบดอลลาร์เลยนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่น โอ้โฮอันนี้คือเหรียญ Build เยอะมากนะครับเราก็เล่นไปให้ถึง level นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่โอ้โฮได้เหรียญ Build เยอะมากทุกคนตรงนี้น่าสนใจจัดเลยนะครับนี่อันนี้ได้เหรียญ Build ฟรีเยอะมากทุกคนนี่แหละครับอันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มเหรียญ Build แล้วก็ไปดูเกมใหม่ๆที่เข้ามาครับอันนี้ สามแสน เลยนะเห็นไหมนี่ สามแสน เลยครับเราเข้าไปดูภารกิจนี่เห็นไหมครับโอ้โฮง่ายจัดน่ะทุกคนดูดิเล่น level เก้า เจ็ดร้อย level สิบห้า สามพันสี่ร้อย นี่เหรียญ Build ฟรีได้เยอะมากครับผมแนะนำว่าให้ไปดูไปเช็คดูนะครับประจำวันมันจะมีเกมใหม่มาเรื่อยๆที่เหรียญ Build สูงๆนะต่อมาครับการที่เราจะได้เหรียญ Build เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายครับหลายเกมมากเกม เว็บ สาม ก็มีก็สามารถเข้าไปเล่นเกม เว็บ สาม ได้โดยเอาเหรียญ Build เข้าไปเล่นเดิมพันนะอันนี้เป็นการเดิมพันแล้วขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับถ้าใครไม่อยากเดิมพันก็เล่นฟรีนะครับผมรับเหรียญ Build ฟรีๆได้นะตรงนี้นะครับและต่อมาครับเราเนี่ยจะได้เหรียญ Build จากที่ไหนได้บ้างก็จะเป็นในส่วนของ AirDrop AirDrop เนี่ยก็จะมี AirDrop เยอะแยะมากมายครับที่แจกตัวเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เข้าไปดูว่าเอ้ยมี AirDrop ตัวไหนที่น่าสนใจเราก็เข้าไปทำได้นะครับต่อมาก็คือคำแนะนำทุกวันครับที่เขาจะแจกเหรียญ ยู เอส ดี ที ให้กับเราครับวันละห้าดอลก็คือเราเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องทำภารกิจด้านล่างครับก็คือเข้าไปดาวน์โหลดเกมเนี่ยด้านล่างนะครับต่อวันเนี่ยเราก็จะได้รับ pool นะครับตรงนี้รางวัลรวมเนี่ยแปดสิบห้าดอลนะครับ ไปร่วมภารกิจนะครับเขาแจกทุกวันอยู่แล้วนะวันละห้าดอลลาร์นะครับเห็นไหมเงินฟรีทั้งนั้นนะครับต่อมาครับสิ่งที่สำคัญพอเราได้เหรียญ Build ใช่ไหมครับเราจะเอาเหรียญ World เนี่ยทำอย่างไรก็คือเข้าไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงของเราครับจากนั้นให้เรานะครับเข้าไปมาทำการเข้าปันผลนะครับเพื่อรับเหรียญ World ตรงนี้เหรียญ World อธิบายง่ายๆทุกๆสามทุ่มนะครับทุกวันทุกๆสามทุ่มเขาจะแจกเป็นเหรียญ World ให้กับเราโดยให้เรานะครับทำการแบ่งปันผลรางวัลเนี่ยดูอย่างไรครับเห็นไหม pool แต่ละ pool จะไม่เหมือนกันครับนี่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริจาคเหรียญ Build ตาม pool ไหนนะครับอย่างเช่นเลือก pool หนึ่งคนที่มีเหรียญ Build น้อยนะครับเลือก pool หนึ่งก็รางวัลรวมเนี่ยสิบห้านะครับผมเราสามารถกดดูรางวัลได้นะครับในแต่ละเราสามารถดูรางวัลตรงนี้ได้ครับก็คืออันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง เวอร์นะครับผมตรงนี้นะก็คือบริจาคเหรียญ Build ครับบริจาคยังไงใช่ไหมให้เรานะครับกดเข้าร่วมแบบนี้ครับผมแล้วก็กดใส่เหรียญ Build ที่เรามีอยู่นะครับก็คือว่านะครับต้องการแค่หนึ่ง Build ก็สามารถเข้าร่วมและรับเหรียญ World ได้นะครับระดับที่หนึ่งนะผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นระดับสูงนะครับอย่างเช่นระดับสี่ระดับห้าระดับห้าเนี่ยเขาบอกว่าต้องการ หนึ่งหมื่น บิวครับเพื่อเข้าร่วมถ้าเราลง หนึ่งหมื่น บิวขึ้นไปนะครับเราก็จะได้นะครับผมรางวัลอันดับห้าเห็นไหมครับอ่าเราเราก็จะได้เข้าร่วมนะครับ เลเวลห้า เลเวลห้าเนี่ยอันดับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เวอร์เลยนะอันดับสอง หกสิบสี่ เวอร์อันดับสาม สามสิบสาม เวอร์นะครับซึ่งวิธีการบริจาคเนี่ยอ่าวิธีการเล่นเนี่ยผมมีวิธีแนะนำให้กับเพื่อนครับอืมง่ายๆเลยทุกคนก็คือให้เราเนี่ยใส่สูงที่สุดนะครับสูงที่สุดอ่าอย่างเช่นถ้าเราจะเล่นอันดับห้าใช่ไหมอันดับหกเนี่ยเขาต้องการ หนึ่งแสน ใช่ไหมเราต้องต้องลงเหรียญ Build เนี่ยที่เยอะนะครับลงเหรียญ Build เนี่ยที่เยอะกว่าชาวบ้านก็คือ เก้าพัน อ่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับเกือบจะเป็น level หกแต่ไม่ใช่ level หกแต่มันเป็น level ห้าแล้วก็ติดอันดับ top นั่นเองครับอันนี้ก็คือวิธีเล่นนะทุกคนนะวิธีการเอาเหรียญ Build มาเล่นนะอ่ะอย่างเช่นอันดับสี่เนี่ยไปหาอันดับห้านะครับอันดับห้าเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมเราก็ลงตรงนี้ไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมแต่ต้องลงตอนสามทุ่มนะครับตั้งแต่สามทุ่มตอนที่เขาแบ่งรางวัลมันจะเริ่มนับตั้งแต่สามทุ่มไงทุกคนเข้าใจไหมถ้าเรามาลงตอนเช้าเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสครับเราอาจจะได้แค่สามเบอร์ก็ได้นะครับอันดับเราอาจจะตกนะเพราะว่าเราไปลงนะครับผมอ่ะแนะนำนะครับอันนี้เทคนิคนะเทคนิคนะสมมุติว่าผมจะเล่นอ่าเลเวลนะครับเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช่ไหมเลเวลสี่ต้องการ หนึ่งพัน ใช่ไหมผมลงอย่างนี้ครับบริจาคเข้าไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ จุดเก้าเก้า ครับผม นี่ใส่แบบนี้ครับ เรามาดูอันดับนะครับผม นี่เห็นไหม อันดับผมนะครับก็คืออันดับอุทิศ เก้าสิบเอ็ด เลยนะทุกคนเห็นไหม เก้าสิบเอ็ด อะ เออ ก็คือคนเนี่ยเขาลงก่อน สามทุ่มแล้วนะครับ ถ้าเราลงตั้งแต่ สามทุ่มอะ เราจะได้ตั้งแต่อันดับที่นี่ติด ๆ ท็อป ๆ เลยทุกคน ติดท็อปเลยประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบหก เนี่ยได้ สอง เวอร์ก็ได้นะครับผม แต่ผมได้ อ่า อันดับ เก้าสิบ ใช่ไหม ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด อะนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด เวอร์อะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเรามี X Spirit เห็นไหมครับ เราจะเห็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ใช่ไหม มันจะเป็นโบนัสบวกขึ้นมาครับ อืม อันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มเหรียญเวอร์อีกรูปแบบหรือช่องทางหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการหารายได้ของ Xworld นะครับ อยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวนะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนนะ ประมาณนั้น โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ